ดีพี่นัตตี้ครับ เชิญ
สวัสดีค่ะอาจารย์ค่ะคือ
สวัสดีครับ
อ่า คือเป็นโฆษกพรรคประชากรไทยนะคิดถึงสมัครจังเลย โอเคนะคะคือ จะบอกว่าอย่างที่อาจารย์พูดนะคะถูกว่าเขาลงที่ petition ที่ Mayor of London เนี่ยเขาสามารถเจอได้ แต่ปัญหาเนี่ย เมืองไทยเนี่ย มันจะแก้ได้เหรอเพราะงบประมาณเนี่ยของเมืองไทยมันมีงบพิเศษหรือเปล่าคือมันจะทำแบบพัทยาเลยหรือเปล่าวะ งบตัวเนี้ยในพอร์ตเนี้ยเนี่ย ในของ กรุงเทพเนี่ยมันจะทำได้เหรอในขณะที่ลอนดอนเนี่ยมันมีงบตัวนี้แล้วมันก็มีงบกลางมา จากงบใหญ่อะ แล้วก็งบแต่ละงบที่มี council ที่เขาจัดการกันเอง ซึ่งตอนเนี้ยเมืองไทยปัญหาที่มันเกิดขึ้นเนี่ย งบกลางที่โยนมาเนี่ยมันโยนมาถึงผู้ว่ากรุงเทพหรือว่ามันโยนไปที่ปลัด คือนัดกำลังสับสนเพราะว่ากรุงเทพเนี่ยการพัฒนาเนี่ย มันพัฒนาแบบกลวงๆอะค่ะ ก็มันไม่ได้แบบพัฒนาเจาะลึกเข้าไปถึงthe problem what they got เลยอะ คืออยากรู้แค่เนี้ยค่ะแต่ที่อาจารย์พูดถูกค่ะคือลอนดอนเนี่ยเขายิงเข้าไปเว็บไซต์เขาเนี่ยรู้หมดเลยว่าแต่ละคนแต่ละงบแต่ละเขตเนี่ยสามารถรู้เลยว่าแต่ละอันเนี่ยเขาทำอะไรบ้างเขา คนไหนได้กี่เปอร์เซ็นต์อันนี้จริงค่ะ เวลาจะเลือกนี่ก็กำลังจะเลือกอยู่เหมือนกัน ค่ะ
ครับ ครับผมโอ้กราบขอบพระคุณมากเลยครับพี่นัตตี้ครับ นะครับผมก็จะยกตัวอย่างของ UK เยอะหน่อยเนื่องจากตัวเองอยู่มานะครับอยู่มาก็ครึ่งชีวิตละก็อันนี้จริงเลยครับผมอย่างที่ทราบนะครับอย่างในลอนดอนเนี่ยในแต่ละเขตเนี่ย borough เนี่ยนะครับข้อเขาเนี่ยเขาจะมีเก็บภาษีอีกแบบหนึ่งอันนี้ไม่ได้บอกว่าเราจะเสนอนะแต่ว่าภาษีเขาจะแบ่งเป็นโซนๆถูกไหมเป็นเขตๆเลยเนี่ย borough เนี่ย council ของเขา borough ของเขาเพราะฉะนั้นเนี่ย
อยากใช่
เวลามีปัญหาหลักขึ้นมาปั๊บอ้าว ไหนดูเขตเท่านี้เนี่ยมีงบแปลว่ามันไม่ได้งบตั้งต้นปีอะนะฮะมันมีงบตั้งต้นปีที่อยู่แล้วล่ะว่าค่าใช้จ่ายปกติต้องมีเท่าไหร่แต่ละเขตแต่ว่าเขาจะมีงบที่ประมาณการจากรายได้ที่เกิดขึ้นในเขตนั้นๆให้ชัดไปเลยเพราะว่า ของเราเนี่ยมันอาจจะเท่าของเราเนี่ยเรียกว่า สมมติในการดึงภาษีเนี่ยมันอาจจะเท่าเทียมกันหมดแต่ว่าในรายได้เสริมเนี่ยมันไม่เท่ากันเพราะว่าอัตราในการเสียภาษีของแต่ละเขตไม่เท่ากันคนอยู่เขตรวยก็เก็บก็ได้ก็ต้องจ่ายเยอะหน่อยนะฮะยกเว้นคุณโชคไม่ดีที่ได้ที่ดินตกมรดกตกทอดมาเยอะแล้วคุณไม่ได้รวยแต่คุณจนแต่ว่าคุณเลยต้องเสียภาษีแพงเพราะฉะนั้นคุณก็ต้องเอาไปพัฒนาอะไรยังไงบ้างเขาก็จะมีช่องให้ตรงนั้นนะฮะแต่บ้านเราเนี่ยมันไม่ได้มีงบกลางปีที่มันไม่ใช่อะไรอ่ะมันไม่ได้งบกลางปีที่เป็นเกิดจากรายได้หรือแบบออร์แกนิกแบบที่นั่นไงฮะก็ถึงต้องมาแบ่งอย่างนั้นถ้าอย่างนั้นยิ่งแย่เลยเพราะบ้านเรามันงบมันเป็นแบบกำไม่ใช่แบบแบ เกิดปัญหาอะไรปั๊บก็ต้องมารอส่วนกลางแก้เพราะฉะนั้นถ้านักท่องเที่ยวไม่มาก็เดือดร้อนกันหมดทั้งประเทศอย่างเงี้ยแทนที่จะดูเป็นโซนเป็นอะไร เกิดธุรกิจโซนไหนเกิดธุรกิจเยอะก็ ตรงนั้นก็จะดีขึ้นถ้าเป็นคนที่อยู่ในพื้นที่ทำธุรกิจขึ้นมาก็จะได้รับการสนับสนุนในอัตราหารแบบที่ เขตนั้นๆของลอนดอนได้แต่บ้านเราไม่ใช่บ้านเรา ใครจะดีมั่งมีสีสุขหรือจนอะไรคุณต้องเท่านี้มันขีดเส้นตรงเพราะมันเป็นงบประมาณกลางไม่ใช่งบประมาณแบดังนั้นถ้าเปรียบเทียบกับกรุงเทพมหานครใช่ครับ อย่างน้อยเนี่ยในเชิงฐานข้อมูลมันควรจะมีความเหมือนกันเช่นผู้ว่านะครับไม่ว่าจะเป็น Mayor of London หรือว่า Governor of Bangkok เนี่ยเขาจะต้องได้รับรู้ข้อมูลถึงกันนะฮะอันนี้คือเป็นเหตุผลที่ทำไมเราถึงมีไอตัวคอนเซปต์นโยบายว่าใกล้ใหม่ใหญ่นะฮะใกล้ก็คือว่าผู้ว่าเนี่ยต้องใกล้ชิดประชาชนเพราะฉะนั้นเนี่ยลงพื้นที่สก.ก็ต้องลงพื้นที่และผู้ที่เกี่ยวข้องใช่ไหมครับทุกคนเป็นข้อมูลของกทมหมดไม่ว่าจะเป็นตอนนั้นเราก็ได้ไปพูดกับพี่ๆน้องๆที่กวาดถนนอย่างเงี้ยเนี่ยเขาเป็นหน้าด่านเลยนะเราไปลงพื้นที่ปทุมวันอย่างเงี้ยเขตปทุมวันอย่างเงี้ยเขาบอกได้เลยว่า ในช่วงต้นช่วงตรงนู้นตรงนี้เวลามีนักท่องเที่ยวจะต้องไปที่จุดไหนขยะจะสกปรกที่จุดไหนและคนทั่วไปเนี่ยมีความปลอดภัยเยอะขึ้นแค่ไหนในช่วงกี่โมงไอ้นี่เป็นฐานข้อมูลเราหมดเลยนะดังนั้นเนี่ย on ground เนี่ยข้อมูลเนี่ยไม่ว่าจะเป็นสก.หรือว่าตัวพนักงานกทมทั้งหมดควรจะเป็นด่านข้อมูลให้เรานะครับ ได้ไม่ว่าจะเป็นทางพบปะแล้วก็ส่งข้อมูลมา ออนไลน์ก็ต้องมีอ่ะเรามีอะไรที่เรียกว่า online town hall นะฮะซึ่งมันควรจะเหมือนลอนดอน online town hall ก็ควรจะเป็นเหมือนกับที่ว่าการกทมที่คนทุกคนสามารถจะใส่ข้อมูลเข้าไปได้ใช่ครับอย่างน้อยที่สุดเนี่ยเรามองว่าข้อมูลเนี่ยผู้ว่ากทมก็ต้องมีข้อมูลเท่ากับผู้ว่ากรุงเทพผู้ว่าลอนดอนแต่การจัดการอาจจะไม่ได้จัดการได้เต็มเม็ดเต็มหน่วยเท่ากับลอนดอนแต่อย่างน้อยที่สุดควรจะใกล้ชิดประชาชนใกล้ชิดปัญหาได้จริงครับข้อมูลในด้าน Database เราต้องรู้เสร็จแล้วเราค่อยมาแยกครับว่าปัญหาเนี่ยเป็นปัญหาที่มันสามารถที่จะใช้งบประมาณในปัจจุบันที่ตั้งไว้เนี่ยเข้ามาแก้ไขได้ไหมเมื่อสัปดาห์ที่แล้วเรามีน้องสกนะครับสกปทุมวันนะฮะที่เราลงเสนอก็ไปที่จุฬาก็เพิ่งจัดไปนะครับซึ่งน่ารักมากนะครับที่คณะรัฐศาสตร์จุฬาเชิญผู้สมัครสกทุกคนเลยนะครับไปคุยกันก็มีพูดถึงเรื่องนี้นะฮะมีอย่างหนึ่งเขาบอกมาว่าเนี่ยเห็นด้วยหรือไม่ที่บอกว่าเขตปทุมวันน่ะพัฒนาพื้นที่แต่ไม่ยอมพัฒนาสังคมไม่ยอมพัฒนาคนอะไรอย่างเงี้ย มีจริงๆมีเรานะคนเดียวน่าจะคนเดียวเองอะที่เราบอกว่าไม่เห็นด้วย คือจริงๆกทมก็พยายามพัฒนาทุกเขตแหละเท่าๆกันนะครับเพียงแต่ว่า ข้อมูลมันไม่ลึกประเด็นมันคือข้อมูล การบริหารกทมมักจะมองแต่ โดยทั่วไปเนี่ยโดยเฉพาะสกที่เข้าไปใหม่นะครับ เขาจะมองปัญหาเขตเป็นหมวดหมวดเท่ากันแต่จริงๆปัญหาแต่ละเขตต่างกัน อ่ะผมกลับมาที่เรื่องของลอนดอนก็แปลว่าเราเนี่ยควรจะมี database มีฐานข้อมูลให้ผู้ว่านะฮะและสกได้ใกล้ชิดประชาชนไว้ก่อนจึงจะเข้าใจปัญหาจริงๆครับดังนั้นเนี่ยเข้าใจปัญหาตรงนี้ไว้ก่อนมันก็เลยจะรู้ว่าแต่ละเขตเนี่ยต่างกันยังไงและเขตเนี่ยมันมีงบประมาณที่เป็นหน่วยเป็นหมวดที่ใช้งบประมาณเดิมได้ยังไงแล้วงบประมาณใหม่ล่ะหมายถึงว่าถ้าจะต้องใช้ในการแก้ปัญหาค่อยไปดูว่าจะ MOU แบบเนี้ยมายังไงบ้างมันโอเคมันอาจจะไม่ได้แก้ได้เต็มร้อยแต่อย่างน้อยมันไม่ถูกเพิกเฉยถ้าพัฒนากทมแบบราชการจ๋าๆอันจริงๆแล้วมันพูดอย่างนี้บูลลี่นะเขาเรียกว่า bureaucrat แบบ bureaucrat เนี่ยแบบเป็นระบบนโยบายเก่าจ๋าๆเลยเอาแน่นอนสิปัญหาใหม่ที่เกิดขึ้นน่ะสังคมเปลี่ยนไปพลวัตสังคมมันเปลี่ยนไปแล้วมันจะแก้ยังไงอ่ะมันก็จะกลับถูกเพิกเฉยไงดังนั้นถ้าบอกว่า สมมุติเป็นผู้ว่ามา10 ปีเอาแต่คุณก็ทำไปตามที่เป็นหมวดตรงนั้นแต่คุณไม่ได้พัฒนาอะไรใหม่เลยมันก็ไม่ได้บอกนะฮะว่า ใครเคยหรือไม่เคยเป็นผู้ว่าจะได้ดีกว่าคนที่ไม่เคยเป็นผู้ว่าถูกไหมอ่ะ ดังนั้นเนี่ยครับอย่างหนึ่งเลยอย่างแรกคือเป็นฐานข้อมูลไว้ก่อนว่าปัญหาปัจจุบันเป็นยังไงบ้างแล้วเราเข้าไปดูหมวดที่มันมีงบประมาณที่แก้ตรงนี้แหละสกก็จะมีบทบาทเยอะๆแน่นอนนะครับว่าการใช้งบประมาณในการแก้ไขปัญหาปัจจุบันตามเม็ดตามหน่วยหมวดนโยบายที่มีอยู่เนี่ยงบประมาณเนี่ยทำได้ดีหรือยังอันนี้หน้าที่สกแต่สกและผู้ว่าต้องมีหน้าที่มากกว่านั้นในการเข้าใจปัญหามากขึ้นไม่มีทางรู้ได้เลยครับ ไม่มีทางที่คุณจะให้คน300,000 คน 400,000 คนหรือ1 ล้านคน2 ล้านคนในเขตนั้นๆน่ะ มาแจ้งได้หมดทำไงฮะเขียนจดหมายเหรอครับหรือว่าเข้าคิวครับเพราะฉะนั้นเราจึงควรจะมี Online Townhall ที่ทำให้ผู้ว่าและสกสมัยใหม่นั้นๆน่ะได้เข้าใจทั้งปัญหาเก่าปัจจุบันและอนาคตครับผม